เสียงเธอ ตั้งตารอ ภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร เดาได้ไหมคะ ใครตอบว่า set an eye on ผิด <laughs> การพูดภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าอยากพูดให้เป็นธรรมชาติ เราจะต้องไม่แปลตรงตัวค่ะ นี่ค่ะ คำนี้คือคำว่า can't wait to can't wait to จากคำว่า to แล้วก็ใส่ verb เข้าไปค่ะ อย่างเช่นพลอยนะคะ ตั้งตารอ baby ค่ะ baby ใกล้จะคลอดแล้วค่ะพลอยจะพูดว่า I can't wait to see my baby. I can't wait to see my baby. วันนี้เป็นวันศุกร์แล้วแล้วตั้งตารอวันเสาร์อาทิตย์นี้สักทีฉันจะได้พักผ่อนนะคะ ใครเป็นแบบที่หัวเราะมา คุณจะพูดภาษาอังกฤษว่า I can't wait to unwind and relax on this weekend. อีกรอบกรูพูดบ่อยนะคะ I can't wait to unwind and relax on this weekend. Yeah ลิ้นพันกันไหมคะ อ้าว กรูเราไปประโยคที่ สาม ต่อค่ะ ใครหลายคนนะคะที่มีเพื่อนฝรั่งนะ หรือแบบนัดเพื่อนไปกินข้าวอย่างเงี้ยมาพูดได้ว่า แก เนี่ย ฉันตั้งตารอที่จะเจอแกเร็วๆนี้นะ อ่าภาษาอังกฤษคือ I can't wait to see you soon. I can't wait to see you soon. โอเคไหมคะ ตอนนี้ใครใช้คำว่าตั้งตารอได้แบบฝรั่งเหมือนกันแล้วนะคะ พิมพ์คำว่า can't wait ได้เลยค่ะ ใต้โพสต์นี้ค่ะ